เพราะชีวิตเรามันสั้น มันไม่ได้ยืดยาวพอที่จะมานั่งทุกข์ทนกับคำวิพากษ์วิจารณ์ และคำดูถูกดูหมิ่นจากคนที่ไม่เคารพคุณ ชีวิตเป็นของคุณ อย่าปล่อยให้คำพูดและการกระทำของคนอื่นอยู่เหนือคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเสียสละความเคารพตนเอง เพื่อรักษาความสัมพันธ์กับคนแบบนี้ จงแสดงให้พวกเขาเห็นอย่างชัดเจนว่า คุณมีคุณค่าและน่าเคารพ โดย 5 วิธีต่อไปนี้ วิธีที่ 1 จ้องมองแบบเงียบๆ คนที่หยาบคายหรือไม่เคารพคนอื่น จะมองหาปฏิกิริยาที่ต้องการทุกครั้งเวลาที่พวกเขาดูหมิ่นคนอื่น พวกเขาต้องการให้คุณพูดตะกุกตะกัก สับสนและตะลึงกับสิ่งที่พวกเขาทำ พวกเขาต้องการดึงดูดคุณให้เข้าสู่ภาวะไร้ตัวตน อย่าแสดงปฏิกิริยาตามที่พวกเขาคาดหวัง จงทำให้พวกเขารู้สึกตัวด้วยการจ้องมองอย่างสงบไม่วางตา และไม่แสดงอาการใดๆให้พวกเขาเห็น การจ้องมองแบบเงียบๆ คือคำพูดที่คุณไม่ได้พูดออกมา มันหมายความว่าคุณจะไม่เล่นไปตามเกมของพวกเขา แต่คุณจะเป็นคนควบคุมเกมเอง ความเงียบเป็นดังเวทมนต์ การจ้องมองโดยไม่กระพริบตาและไม่มีคำพูดใด มันจะทำให้พวกเขาขาดความมั่นใจ แม้มันจะไม่หยุดพฤติกรรมของพวกเขาทันที แต่มันจะทำให้พวกเขาปฏิบัติกับคุณต่างออกไป มันจะทำให้พวกเขารู้ว่า คุณไม่ใช่คนที่พวกเขาจะมาเล่นเกมแบบนี้ได้ และคุณก็ไม่ใช่คนที่คอยรองรับอารมณ์ของใคร คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่าตัวเองกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของคุณ คุณต้องเรียกคืนความสงบและศักดิ์ศรีของคุณ การจ้องมองแบบเงียบๆ ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนก้าวร้าว แต่มันเป็นการแสดงให้เห็นว่าคุณมีเหตุผลและควบคุมตัวเองได้ แม้คุณจะไม่ได้พูดออกมาว่าการดูหมิ่นคนอื่นเป็นเรื่องผิด แต่คุณแสดงให้พวกเขาเห็นว่าทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง การจ้องมองแบบเงียบๆ คือการแสดงออกว่าคำพูดและการกระทำของพวกเขาทำร้ายคุณไม่ได้ การตอบโต้ด้วยคำพูด อาจทำให้เกิดความบาดหมางและสิ้นเปลืองพลังงาน อาจทำให้รู้สึกแย่ทั้งสองฝ่าย แต่การจ้องมองแบบเงียบๆโดยไม่ถอย มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการต่อต้านเล็กๆน้อยๆ มันคือการประกาศความเคารพตนเองอย่างเงียบๆแต่ทรงพลัง การจ้องมองแบบเงียบๆ เป็นวิธีหนึ่งในการแสดงออกถึงความมั่นใจและการยืนหยัดในตนเอง การมองตรงไปยังคู่สนทนา เป็นวิธีสื่อสารที่ไม่ใช่คำพูด ที่ส่งสัญญาณว่าคุณยืนหยัดในตัวเองและไม่ยอมแพ้ ทำให้คู่ต่อสู้รู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนที่ง่ายต่อการดูถูกดูหมิ่น ในหลายๆสถานการณ์คำพูดอาจไม่จำเป็นเท่ากับการแสดงออกทางร่างกาย การจ้องมองโดยไม่พูดอะไรสามารถเป็นการสื่อสารที่ทรงพลัง ที่ทำให้คนที่ดูหมิ่นรู้สึกว่าคุณไม่ได้กลัวและไม่ได้ยอมรับคำดูหมิ่นนั้น การจ้องมองแบบเงียบๆอาจทำให้ผู้ที่ดูหมิ่นคุณรู้สึกอึดอัด และสูญเสียความมั่นใจในการทำให้คุณรู้สึกต้อยต่ำ การที่คุณไม่ตอบโต้ในลักษณะที่คนที่ดูหมิ่นคุณต้องการ จะทำให้พวกเขารู้สึกไม่มั่นใจและอาจยุติการกระทำดังกล่าว การที่คุณไม่ยอมลดสายตาหรือหลบหนีจากการปะทะทางสายตา แสดงถึงการปกป้องความเป็นตัวของตัวเองและความมีศักดิ์ศรี ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้คนอื่นไม่สามารถดูหมิ่นคุณได้ง่ายๆ การแสดงออกโดยไม่ตอบโต้หรือแสดงอารมณ์ใดๆ เป็นการสื่อสารถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจ การที่คุณสามารถยืนเฉยและจ้องตาโดยไม่แสดงอาการโกรธหรือกลัว เป็นการแสดงให้เห็นว่าคุณสามารถควบคุมอารมณ์ได้ และไม่ง่ายที่จะถูกควบคุมหรือบั่นทอน ดังนั้น หากมีคนหยาบคายที่ก้าวข้ามเขตหรือทำให้คุณรู้สึกไร้ค่าไร้ตัวตน คุณก็แค่จ้องมองพวกเขาแบบเงียบๆ แล้วปล่อยให้พวกเขารู้สึกถึงพลังของคุณ 2. ไม่ตอบโต้ การไม่ตอบโต้คือคำตอบที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง มันคือคำตอบที่ดังที่สุด ที่คุณสามารถให้ได้เมื่อมีคนโยนความคิดเชิงลบใส่คุณ อย่ายอมให้ใครดึงคุณเข้าสู่การถูกควบคุม การไม่ตอบโต้ของคุณ คือการทำให้คำพูดดูหมิ่นของพวกเขาเปรียบเสมือนอากาศ บางครั้งการสื่อสารที่ทรงพลังที่สุดคือการไม่สื่อสาร การไม่ตอบโต้ คือการเตือนตัวเองว่าสิ่งเหล่านี้ไม่คุ้มค่ากับเวลาหรือคำพูดของคุณ การพยายามอธิบายตัวเองให้พวกนี้ฟังไม่มีประโยชน์ แต่การไม่ตอบโต้จะทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัดและทำอะไรไม่ถูก เมื่อคุณเลือกไม่ตอบโต้ คุณกำลังเลือกตัวเอง คุณกำลังบอกตัวเองว่า ฉันเห็นคุณค่าของตัวเองเหนือความคิดเห็นของคนอื่น เมื่อคุณทำได้ คุณจะกลายเป็นผู้คุมเกม คุณกำลังทำให้พวกเขาเห็นว่า ทุกๆพฤติกรรมที่หยาบคายและก้าวร้าวของพวกเขา ไม่อาจทำอะไรคุณได้ การตอบโต้ด้วยคำพูดจะทำให้คุณหมดพลัง แต่การไม่ตอบโต้จะทำให้คุณควบคุมตัวเองได้ดีขึ้น การไม่โต้ตอบสามารถเป็นการตอบโต้ที่ทรงพลังได้ในบางสถานการณ์ เนื่องจากการไม่โต้ตอบเป็นการแสดงออกถึงความสงบ สติ และการไม่ต้องการใช้พลังงานไปกับสถานการณ์หรือบุคคลที่ไม่คู่ควร การไม่โต้ตอบสามารถทำให้คุณไม่ตกอยู่ในวงจรของความขัดแย้งหรือการเผชิญหน้า นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณแสดงความเป็นผู้ใหญ่และมีวุฒิภาวะในการควบคุมตนเอง ดังนั้นเมื่อมีคนดูหมิ่น หยาบคายและไม่เคารพคุณอย่างเปิดเผย คุณก็แค่หายใจเข้าออกลึกๆ ยาวๆ มองเข้าไปในดวงตาของพวกเขาแล้วไม่พูดอะไร ปล่อยให้ความเงียบของคุณพูดกับพวกเขาอย่างทรงพลัง 3. หยุดอธิบายตัวเลือกของคุณ ผู้คนดูเหมือนจะเข้าใจว่าพวกเขามีสิทธิ์ได้รับคำอธิบายสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ แต่ความจริงคือพวกเขาไม่ใช่ตัวเลือกของคุณ ทุกทางที่คุณเลือกเป็นของคุณ และคุณก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครฟังว่าคุณเลือกสิ่งนั้นสิ่งนี้เพราะอะไร มันอาจฟังดูขัดแย้ง แต่แท้จริงแล้วพวกเขาไม่ได้ต้องการคำอธิบายจากคุณ พวกเขาเพียงแค่อยากให้คุณตัดสินใจใหม่ แล้วเลือกอย่างที่พวกเขาต้องการเท่านั้น เมื่อคุณหยุดอธิบาย คุณจะเป็นอิสระ อิสระที่จะได้ทำสิ่งต่างๆด้วยความเต็มใจและแตกต่างออกไป ชีวิตเป็นของคุณไม่ใช่ของคนอื่น คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายทางเลือกของคุณให้ใครเข้าใจ เพราะในความเป็นจริงแล้ว การตัดสินใจเลือกของคุณคือสิ่งที่สำคัญที่สุด การหยุดอธิบายเหตุผลกับคนอื่น จะทำให้คุณได้ใช้ชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง เพราะคุณไม่ต้องแบกความคาดหวังของคนอื่นเอาไว้ จงเอาเวลาที่จะสิ้นเปลืองไปกับการอธิบายกับคนอื่น ไปทุ่มเทให้กับการใช้ชีวิตในแบบที่คุณเลือกก็พอ เพราะชีวิตคุณไม่จำเป็นต้องขึ้นอยู่กับใคร เมื่อคุณมั่นใจในทางเลือกของคุณจงยิ้มและก้าวต่อไป ดังนั้น หากมีใครตั้งคำถามกับตัวเลือกของคุณ จงตอบกลับไปว่า นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการ แล้วให้ความเงียบทำงานต่ออย่างทรงพลัง 4. รักษาระยะห่าง ความจริงคือไม่ใช่ทุกคนในชีวิตที่คุณต้องให้ความสำคัญ ถ้ามีคนที่ดูหมิ่นคุณอยู่เสมอ คุณควรรักษาระยะห่างเอาไว้ มันไม่ได้หมายความว่าคุณเกลียดพวกเขา แต่มันหมายความว่าคุณเคารพตัวเองมากพอที่จะปกป้องพลังงานของคุณ การรักษาระยะห่าง ไม่เกี่ยวข้องกับการเป็นคนใจร้าย หากมีใครสักคนข้ามขอบเขตของคุณอยู่ตลอดเวลา ทำให้คุณรู้สึกไร้ค่าไร้ตัวตน ทำไมคุณถึงต้องเก็บพวกเขาเอาไว้ในโลกของคุณ เพราะมันจะบั่นทอนความสุขของคุณ พวกเขาจะวิพากษ์วิจารณ์และตัดสินคุณเท่าที่พวกเขาต้องการ ทำให้คุณวิตกกังวล หงุดหงิดและเป็นทุกข์ใจ การเว้นระยะห่างจากคนเหล่านี้ จึงเป็นการรักษาสุขภาพจิตและความสงบสุขของคุณ คุณไม่ได้มีชีวิตเพื่อเป็นกระสอบทรายทางอารมณ์ของใคร การรักษาระยะห่างเป็นเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังว่าคุณคือคนสำคัญ คุณไม่จำเป็นต้องเล่นในบทบาทที่คนอื่นมอบหมายให้ การตีตัวออกห่างจากคนพวกนี้ทำให้คุณกำจัดความคิดลบและสร้างพื้นที่สำหรับการเติบโต เปิดพื้นที่ให้คนที่เคารพและจริงใจกับคุณอย่างแท้จริงเข้ามาแทน ลองคิดถึงผู้คนในชีวิตของคุณตอนนี้ คนที่หยาบคาย ไม่เคารพ ดูหมิ่นคุณตลอดเวลา และทำให้คุณรู้สึกไร้ค่าไร้ตัวตน แล้วถามตัวเองว่า พวกเขาเหล่านั้นสมควรอยู่ในโลกของคุณต่อไปหรือเปล่า 5. สบตา คนที่ดูหมิ่นคุณจะไม่ชอบเห็นคุณมั่นใจในตัวเอง พวกเขาเชื่อว่าอยู่เหนือคุณ การสบตาด้วยท่าทางมั่นใจ เชิดหน้า ตัวตรงจะทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่าน่าเคารพ คุณค่าในตัวเองไม่ใช่สิ่งที่คุณได้รับจากคนอื่น เพราะคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการอยู่ในตัวของคุณแล้ว การหลบเลี่ยงสบตาและทำท่าทางห่อเหี่ยว เมื่อมีคนวิพากษ์วิจารณ์อาจทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย แต่การสบตาเชิดหน้าตัวตรง จะทำให้คุณรู้สึกแข็งแกร่งขึ้น มันเป็นการเตือนตัวเองว่า คุณมีคุณค่าพอ คุณสามารถยืนหยัดอยู่ได้ในแบบที่คุณเป็น ดังนั้น เมื่อมีคนดูหมิ่นและไม่เคารพคุณอย่างเปิดเผย ให้เงยหน้าและสบตาพวกเขาตรงๆราวกับจะบอกว่าฉันเห็นคุณ และฉันอยู่เหนือคุณ การทำแบบนี้จะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจอย่างรวดเร็ว ทำให้คำพูดของพวกเขาไม่มีอำนาจเหนือคุณ ท่าทางที่ดี เป็นคำพูดที่ทรงพลังที่แสดงความเคารพตนเอง มันบอกว่า ฉันรู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันให้ความสำคัญกับสิ่งที่ฉันเป็นและไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันได้ ยิ่งคุณเคารพตนเองมากเท่าไหร่ คนที่ดูหมิ่นคุณจะยิ่งน้อยลงเท่านั้น ชีวิตเรามันสั้นเกินไป ที่จะยอมให้ใครมาลดคุณค่าและทำให้ตกต่ำ จงตระหนักรู้ถึงคุณค่าของตัวเอง คุณคือตัวละครหลักในเรื่องราวของคุณเอง ไม่มีใครมีสิทธิ์ทำให้ความงดงามในชีวิตของคุณน้อยลง จงฝึกฝนวิธีเหล่านี้ เพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ อย่าปล่อยให้ความคิดเชิงลบของคนอื่นมีอิทธิพลต่อชีวิตคุณ จงเตือนตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีกว่า ฉันมีค่าและยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง ความเคารพตนเองของคุณ มันบอกว่า ฉันรู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันให้ความสำคัญกับสิ่งที่ฉันเป็น และไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงได้ จงจำเอาไว้ว่า ชีวิตนั้นสั้นเกินไป ที่จะยอมให้ผู้คนที่ไม่เห็นคุณค่าของคุณทำร้ายคุณ จงยืนหยัด จงปกป้องความสงบสุขของคุณ จงใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการ ยิ่งคุณเคารพตัวเองมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งดึงดูดคนที่เคารพคุณมากขึ้นเท่านั้น ทุกอย่างเริ่มต้นจากตัวคุณ จงเชิดหน้าขึ้น แล้วโอบกอดความเงียบเอาไว้ ให้มันทำหน้าที่ของมันอย่างทรงพลัง ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตนเอง กดติดตามเลยค่ะ